เดลลี่เมล์สื่อดังของอังกฤษรายงาน ดีน เฮนเดอร์สัน ผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เตรียมเก็บข้าวของย้ายไป นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ หลังข่าวลือหนาหูว่า ปีศาจแดง กำลังได้ตัว อันเดร โอนาน่า ดีน เฮนเดอร์สันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีศักยภาพที่สูงในการเป็นผู้รักษาประตู แต่เนื่องจากการแข่งขันที่มีเข้มข้นในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาไม่สามารถยืนยันตำแหน่งเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งได้ในทุกครั้ง ทำให้เขาได้เก็บประสบการณ์จากการยืมตัวไปเล่นในทีมอื่น อย่างเช่น นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ซึ่งในที่นั้นเขาได้แสดงศักยภาพที่ดีมาก แต่เหมือนการที่เขาได้รับบาดเจ็บ ได้ส่งผลกระทบต่อการแสดงความสามารถของเขา ทำให้เขาต้องหยุดพักเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ การบาดเจ็บนี้ไม่เพียงแค่ทำให้เขาต้องหยุดเล่นในระยะสั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น และศักยภาพในการแสดงความสามารถของเขาเอง ในฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามดีน เฮนเดอร์สัน ยังคงมีศักยภาพสูง และมีโอกาสในการเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากเขาสามารถรักษาร่างกาย และรักษาฟอร์มการแข่งขันให้คงที่ได้ และต่อสู้เพื่อยืนยันตำแหน่งของตัวเองในทีม สถานการณ์ดังกล่าว ก็อาจทำให้โอกาสในการได้เป็นมือหนึ่งของดีน เฮนเดอร์สัน ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน้อยลง จากการที่อันเดร โอนาน่า ผู้รักษาประตูที่มีความสามารถ และประสบการณ์มากมายจากอินเตอร์มิลาน จะเข้ามาร่วมทีมตามสื่อดังรายงาน ถ้านอตติงแฮม ฟอเรสต์สนใจในการนำดีน เฮนเดอร์สันกลับเข้าสู่ทีม สิ่งที่ต้องพิจารณาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะทำอย่างไรกับเขา เพราะถ้าปีศาจแดงยังต้องการเก็บเขาไว้ การยืมตัวอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในเวลานี้ แต่ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการเก็บเขาไว้แล้ว เฮนเดอร์สันอาจจะได้รับการเสนอขาย เพื่อให้เขาได้ทำการย้ายทีมอย่างถาวร และนั่นอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ที่ต้องการเฮนเดอร์สันกลับมา เพื่อรับบทบาทผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอีกครั้ง